โอมุโชเปอร์สวัสดีครับ เมื่อเด็กดอยคนนี้อยากกินขนมจีน เลยทำกินเองไปเลยครับ ได้มาหน้าตาก็จะประมาณนี้ กินด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอร่อยและมีความสุขมากครับ เริ่มต้นด้วยวันนี้ผมไปซื้อขนมเส้นกับผักชีมา ส่วนยายรออยู่ที่บ้านนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็จะต้มขาไก่ เสร็จแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยรากผักชี ไม่รอช้าใส่กระดูกหมูปิดฝาได้เลยครับ ตอนนี้เส้นก็พร้อมแล้วเหลือแค่ทำน้ำ ส่วนยายกำลังซอยมะเขือเทศ เพราะวันนี้เราจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ต้มไปสักพักพอน้ำเดือดอีกรอบผมก็จะใส่หมูสับ จะใส่เยอะหน่อยนะครับ อยากให้มีเนื้อเยอะๆ แล้วก็ต่อด้วยใส่เลือดไก่ลงไปได้เลย ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวก็ต้องใส่ดอกงิ้วนะครับ ใส่เครื่องแต่ละอย่างเยอะมาก ตอนนี้เต็มหม้อแล้วครับพี่ๆ ไม่ต้องกลัวไม่อร่อย อร่อยแน่นอนเพราะเราใช้น้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนะจังหวัดเชียงราย น้ำพริกของเขาจะมีความเข้มข้น ไม่ต้องเอาไปคั่วแล้วนะครับ เพราะว่าเขาคั่วให้เราเรียบร้อย ใส่ลงไปตอนที่น้ำเดือดแบบนี้ได้เลยครับ จะใส่เยอะใส่น้อย อยากได้เข้มข้นขนาดไหนใส่ลงไปได้เลย สำหรับน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนะจังหวัดเชียงราย ความอร่อยให้ 10 เต็ม 10 เลยครับ พอต้มต่อไปอีกสักพักผมก็จะมาปรุงเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยนะครับ เพราะแค่น้ำพริกสันมะนะก็เข้มข้นแล้ว สำหรับผักสดของเราวันนี้จะมีสี่อย่าง ถ้าถามว่ามีอะไรบ้างตามนี้เลยครับ มาที่เวลานี้ผมใส่ถุงมือเรียบร้อย เพราะจะเอาขนมเส้นมาใส่ถ้วยแล้วครับ เพราะยายบอกว่าน้ำเงี้ยวของเราจะสุกแล้ว วันนี้จะกินกันทั้งหมดเจ็ดคน ก็เลยตักแบบนี้ไว้เจ็ดถ้วย น้ำเงี้ยวของเราก็สุกแล้ว ยายยกลงจากเตาเลยครับ ดูสิครับ เข้มข้นน่ากินมาก บอกเลยทำได้ง่าย ๆ ที่บ้าน ใครทำก็อร่อย แค่มีน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนะจังหวัดเชียงราย ก็จะได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้ว เดี๋ยวผมกับครอบครัวก็จะขอตัวไปทานกันก่อนแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย